ก่อนเลยว่าโปรเดือนนี้นะนะคะ
จริงเหรอ
ยังมีโปรอยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่
แนนฝากคัดให้หน่อย อ๋อ
จะ ซี เอฟ หรืออยากตุนหรือจะอะไรก็ตามแต่รีบ F รีบตุนแล้วนะลูกค้างานหน้าหนาวต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวของจะไม่มีแล้วนะคะเพราะหน้าหนาวจะไม่มีแล้วลูกค้า ตุนได้ตุนนะคะ
หมายถึงว่าปีนี้จะไม่มีหน้าหนาวแล้ว
อ้าว
<laughs> เพราะหน้าหนาวจะไม่มีแล้ว
แรงนะ
หน้าหนาวต้องบอกว่าของหนาวอ่ะเดี๋ยวมันจะเริ่มแบบล็อตหลังๆจะมาน้อยแล้วเนาะ
ถูกต้อง
เพราะว่ามันแบบเนี่ยแหละลูกค้ามันเป็นปกติเนาะพอใกล้เข้าหน้าหนาวไทยอ่ะของทางต่างประเทศเขาก็เริ่มส่งมาน้อยลงน้อยลงเราตุนได้ตั้งแต่ต้นปีนะตอนนี้ใครตุนได้ตุนค่ะลูกค้าขา
ใช่ ครับผม
นี่อ่ะมาที่งานตัวนี้อู้
มาเล
เอามายั่ว
ย เอามายั่วเธอ
เอามายั่วเอามายั่ว
Converse
ตัวแรกมาขออนุญาตแจ้งรหัสงานก่อนนะตัวนี้เปิดรีวิวงาน
ครับ
เอฟ เจ หนึ่งห้าศูนย์
ใช
นะคะลูกค้าขาเป็นงานเด็กเนาะจัดโปรโมชั่นอยู่
่
บอกราคาโปรเลยแล้วกันลูกค้าตัวนี้ราคาโปรอยู่ที่
บอกเลย
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หนึ่งเก้าเก้าเก้าเออ
บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ลูกค้าหนึ่งเก้าเก้าเก้า กับงานญี่ปุ่นแบบนี้ลูกค้าขาหาที่ไหนไม่มีที่สบายออเดอร์ของเราจัดโปรดีๆอย่างนี้นะ เอฟ เจ หนึ่งห้าศูนย์ค่ะลูกค้า
ใช่ค่ะเป็นงานสเวตเตอร์เด็กฤดูหนาวเนาะแต่จริงๆแล้วลูกค้าสเวตเตอร์บางตัวมันก็เหมือนของผู้ใหญ่ใช่เสื้อผ้าเด็กอ่ะพูดผิดเสื้อผ้าเด็กฤดูหนาวเนาะบางตัวนะมันก็ไม่ได้ออกแบบว่าหนาขนาดนั้นนะลูกค้า
เออ เสื้อผ้าเด็กฤดูหนาว ใช่ครับ
มันเป็นงานแค่แบบว่าอัดเนี่ยอย่างเงี้ย จะเป็นงานแขนยาวเนาะแต่ว่าน้องไม่ได้ผ้าหนามันก็จะค้าปนกันไปมีทั้งหนาทั้งบางนั่นแหละแต่โดยรวมแล้วคือขายได้นะช่วงเนี้ย หรือใคร
กระสอบรีวิวสวยมากเลยอะ
ใช่หรือใครจะเอาไปตุนน่ะก็ตุนได้เหมือนกันใครขายช่วงนี้ได้ก็ขายได้เลยนะงานน่ารักมากแล้วก็ตัวนี้มาเป็นงานแบบสเวตเตอร์ฮูด
ใครที่ถามหาฮูดเด็ก
น่ารัก
ได้เลยนะเนี่ย
เนี่ยเออน่ารักมากนะคะลูกค้าขา
จำนวนตัวไม่ต้องพูดถึงนะ เยอะมากเลย
เยอะมากใช่ตัวนี้
โชว์แล้ว
ถามว่าราคาโปร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่อยากรู้ลูกค้าอ่ะก่อนพูดน้ำหนักดูก่อน ให้ดูก้อนเต็มๆดูก่อนดูก้อนน้องน่ะ ก้อนน้องแบบแน่นๆเลยอันนี้นะคะลูกค้าขาเป็นงานหนึ่งร้อยกิโลนะหนึ่งร้อยกิโลแล้วก็เป็นงาน มาแล้ว
ต้นนั้น baby doll
Baby doll จะบอกเป
collab กับ Hello
จะพูดผิดแล้วเมื่อกี้จะบอกว่า Baby Mon ติดเกาหลีเกินไป Baby doll Kitty เออ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้งานหนึ่งร้อยกิโลแบบนี้ไปเลยนะคะลูกค้าขาใครอยากได้สามารถ ซี เอฟ กระสอบรีวิวมาได้เลยนะแต่ว่าตัวนี้รีวิวจะไม่ได้ส่วนลดแล้วนะอุ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้แบบนี้ด้วย นี่
romper
romper แฟนซี
เอออุ้ยน้องอันปาก้า
พี่จิน
หน้าพี่จิน น่ารัก <laughs> เสียงเปลี่ยนอีกอะ อุ้ยนี่สเวตเตอร์คอกลมคือต้องบอกเลยว่างานตัวนี้ลูกค้าค่ะเขาคะรวมทุกอย่างของเด็กไป มีทั้งงานแบบว่าเนี่ยงานโค้ท งานโค้ท <laughs> งานโค้ทมา งานสเวตเตอร์ไม่มีอะไรสเวตเตอร์ hood เนาะ
อะไร
กางเกง งาน romper งานเสื้อคลุม ก็คือ
กันเปื้อนน่ะ
เนี่ยเออคือทุกอย่างเลยลูกค้าคะรวมกันออกไปในงานนี้เลยนะคะ เอาไปขายกันแบบหนุกๆเลยนะ ใครที่เป็นแบบแม่ๆขายงานเด็กอยู่นะคะ ลูกค้าตัวนี้น่าจัดมากๆเลยราคาโปรถูกๆนะ ตอนนี้นะตุนอะไรได้ตุนไปเลยลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องมัวคิดว่าเฮ้ยตอนนี้อากาศมันยังยังไม่ได้หนาว แต่ลูกค้าเหมือนเหมือนเราซื้อหุ้นอะ ตอนนี้เล่นได้เล่น ซื้อไปก่อน พอถึงหน้าหนาวแล้วราคามันจะขึ้น
ห้ามชะล่าใจ
ใช่
ปกติราคาเท่าไหร่รุ่นนี้อาทิ้ง
ตัวนี้ใช่ปกติราคา สามพันเก้าร้อย สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย แต่ว่าวันนี้เอามาจัดโปรเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นราคาดีมาก
สองพันมีทอน
เออ เอาเลย บอกเลยว่าซื้อซื้อไปแล้วแบบว่า จ่ายค่าส่งนะ
ตัวอะไรวะ
ก็ยังไม่ถึงราคาปกติเลยลูกค้าคะ
เที่ยวขุดเหรอ
อุ้ย ไอเขี้ยวกุดเหรอ นี่ไอเขี้ยวกุด อ่ะน้องเขี้ยวกุด
อุ้ยใช่ไหมเนี่ยเอาใช่ด้วย
The North Face ค่ะ
เฟสแบบรักเด็ก
ว้าว
พ่อแม่แนวเดินป่าแคมปิ้ง
เออไปใส่กันได้เลย อ่ะ ตามด้วย น้องแกบ
น้องแก
<laughs> น้องแก๊บ
หลบลิขสิทธิ์
โอ้โห
กางเกงด้วยนะ
กางเกงก็มา เออ
ไหมพรม
สวยๆทั้งนั้นเลย นี่อันนี้เป็นงานแบบลายเทศกาล ลายแบบต้อนรับคริสต์มาส
กั๊ก
งานการ์ดออกหลากหลายจริงๆนะลูกค้าตัวนี้
รวมทุกอย่างเลยใช่อาทิ้งรวมจริง
ใช่ รวมจุกๆเลย อันนี้ตามด้วยมีเดรสด้วยนะ มีติดงานเดรสไปด้วยเนี่ย แบบเนี้ยน่ารักมากเลยลูกค้าค่ะ ราคาย้ำเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ได้จำนวนไปแบบ หนักๆเลยลูกค้าอู้สนุปปี้ป้ายพีนัท อันนี้แอดมินตีให้นะจำนวนอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยละกัน ห้าร้อย บวกลบตัวโดยประมาณนะคะ ลูกค้าขาอาจจะมากกว่านี้หรือคิดว่าอาจจะมากกว่าด้วยนะ เพราะว่างานจำนวนเด็กงานเด็กเนาะจำนวนค่อนข้างจะเยอะ นี่งานสเวตเตอร์สเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์ hood อะไรอย่างเงี้ยงาน romper ก็คือมีออกให้ลุ้นกันไปเลยนะ ลูกค้างานสวยๆแบบนี้เลยอยากได้รีบจัดเลยนะคะ แล้วก็งานเด็กนะบอกเลยว่าสิ่งที่แบบแม่ๆชอบกันเลยในการเปิดลุ้นนะคือหนึ่งเลยแบรนด์สองคือลิขสิทธิ์การ์ตูนดังๆอย่างเงี้ยแม่ๆจะชอบกันมากเลยเอาไปเปิดลุ้นกันได้ แล้วก็เรื่องจำนวนนะเขาก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าขา ใครอยากได้จัดเลย เอฟ เจ หนึ่งห้าศูนย์ เสื้อผ้าเด็กนะคะ เสื้อผ้าเด็กฤดูหนาว อุ๊ย อันนั้นเป็น feel แบบชุดหมี เท่มาก
เป็นแบบนวมนะ
เออ เป็นงานแบบบุนวม feel ไปแบบว่าตกปลาที่เกาหลีกับคุณแม่ คุณพ่อ
ปลาแบบ
ปลาน้ำแข็ง <laughs> ตกปลาน้ำแข็งอ่ะฉันพูดจริงนะเนี่ยตลกทำไม <laughs> ดิสนีย์ นี่งานกางเกงต่อ Adidas สีเขียว
ปลายแผล
ป้ายแท้มาแบบเบิ่มๆ บอกเลย ตอนนี้นะลูกค้างานจัดโปรค่อนข้างเยอะมาก งานเด็กก็มี
ยูนิโค
Uniqlo งานเด็กก็มี อยู่หลายตัวอยู่นะ มีหนึ่งสี่เก้าอีกเนาะก็จัดโปรนะคะ ลูกค้าขาใครที่เล่นงานเด็กอยู่แล้วนะ ลูกค้าตุนไปเลย ตุนได้เลยนะ ช่วงนี้ต้องบอกว่า ช่วงหนาวอะงานพวกนี้ออกดีมากๆเลยนะ งานเด็กค่อนข้างออกดีขายดีเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลักๆเลยลูกค้า
พี่ตาพี่ตา
เสื้อผ้าเด็กอะเขาจะใส่กันแบบไม่ค่อยนานเขาใส่กันแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็เปลี่ยนไซส์งานเขาก็หนึ่งเลยก็คือจะไม่ค่อยช้ำเขาค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไซส์บ่อยนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็คนซื้อค่อนข้างเยอะอะเดี๋ยวลูกฉันก็เปลี่ยนไซส์แล้วใครเล่นงานเด็กอยู่นะลูกค้าเตรียมไปเลย นี่มินเนี่ยน
รอปัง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 
เฮ้ยเอามาคู่กันเลย น่ารัก
ติดกระดุมแป๊บนึง
เอาติดกันดู เธอหลอกให้รอทำไมอ่ะ เออ มาคู่กันเลย มินเนี่ยนกับสตีส Aloha สตีส ต้องทำเสียงแบบเด็กคนนั้นอะ สตีส น่ารักอะ
คู่กันเลย
น่ารักอะ
อันนี้ตอนยังไม่สูบลม
ตอนยังไม่สูบลมต้องมีในแบบนางแบบใส่ก่อนน้องๆถึงจะน้องถึงจะได้สูบลม
เหี่ยวเหี่ยว
อันนั้นน่าจะเป็นของ Uniqlo ไหม โอ้โห เป็นงานแบบ fleece ของ Uniqlo ค่ะ งาน fleece ล้วนของเด็กก็มีนะ ลูกค้าค่ะ ถ้าใครอยากได้นะ ฝากไว้หลาย ๆ งานเลย คือโกดังมีเยอะมาก ๆ ตอนนี้นะ เป็นพันรายการลูกค้าค่ะ อินงิมาจาก แล้วก็ตามด้วยพูม่า
ขึ้นมา
มีเป็นพันรายการ ใครอยากดูรายการไหนอยากได้รายการไหนสามารถทักแชทสอบถามได้นะคะ ลูกค้าหรือว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็วดูรีวิวได้ด้วยตัวเองในเว็บไซต์ sabuyorder ได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท sabuyorder ดอท คอม นะคะ ในเว็บไซต์ก็จะมีงานแต่ละป้าย ชื่อรายการ น้ำหนักจำนวนโดยประมาณราคาบวกถึงโปรโมชั่น แล้วก็ลิงก์รีวิวทั้งรูปทั้งคลิปนะคะ ลูกค้าขาดูได้เลยนะ นี่พูม่ามาอีกแล้ว ข้างหลังอะไร Uniqlo
พูม่า
พูม่าอุ้ยพูม่าออกผิวนะ พูม่าตามด้วย Uniqlo เออคละรวมมาจริง บุขนบุนวมก็มีติดไปนะคะ ลูกค้าขา งานแบบว่าแขนยาวผ้าบางเกงขายาวผ้าบางเนี่ยก็มีติดไปนะ เราก็เอารวมมาในรายการนี้ เท่อะงานสเวตเตอร์ เมื่อกี้ก็มีชุดหมีออกไปด้วยเท่มาก
นี่ตัวอะไร
อันนี้เป็นงาน อ๋อ บาร์บีคอน <laughs> น้องบาร์บีคอน <laughs> มันเหมือนเป็นมังกรวะ
นี่
<laughs>
สเวตเตอร์ฮูด
เออบูนิโค
ข้างใน
บูนิโค
ของผู้ใหญ่หมดแล้วนะรุ่นเนี้ย
เออ ของผู้ใหญ่หมดแล้วนะ หกศูนย์ห้า หมดไปแล้วลูกค้า เด็กยังมีให้ลุ้น ทางกระสอบมี ห้าร้อย ตัว มีออกหนึ่งตัว ดิสนีย์ต่อ โอ้โห เฮ้ย อันนี้ แม็กควีน ใช่ไหม แม็กควีน คาแคร์ ไอตัวสีแดงไง มันชื่อว่าแม็กควีน เลอซิ่ง เฮ้ย อันนี้เป็น feel แบบงานไหมพรมเหรอ เก๋อะ เก๋เวอร์ งานสกรีน งานปัก เกลียดตัวเองอะ งานสกรีน งานปัก งานสีเรียบสีพื้น มีออก ลูกค้าไปเปิดลุ้นกันได้ตัวนี้นะ แล้วก็แบรนด์ลิขสิทธิ์ งานแบรนด์ญี่ปุ่น งานแบรนด์ลิขสิทธิ์ มีออกให้ลุ้น สวยมาก แล้วก็ตามด้วยน้องมินเนี่ยน อุ้ยสวยมากอ่ะ ไม่ต้องทำเล่า น้องมินเนี่ยน น้องมินเนี่ยนออกแล้ว น่ารักมากเลย อุ้ยแต่ละตัวคือน่าขายทำราคามากลูกค้าค่ะ สวย บอกเลย
ดูดิ
ไม่ว่าง ไม่มีตังค่ะ
อันปังแมว
อังปังแมงมา อุ้ย ถ้าน้องใส่แพมเพิร์สน่ารักมากเลยมันจะพองอ่ะ
อยากตีก้น
น้องจะเดินแบบหน้าอังปังแบบ
อย่าเอาหน้าเนี่ย
น้องอื้อ ไม่ต้องเอาหน้าไปถูน้องอื้อ
น้องเอ๊ะ
น่ารักอ่ะ นี่งานสเวตเตอร์มาอีกแล้ว อุ้ยงานสเวตเตอร์ก็ออกดีอยู่เนาะ หลายตัวนะคะ ลูกค้าค่ะ จริงๆอ่ะเด็ก
ผ้าไม่ได้หนากันหนาวมากนะอาทิงมันใส่ในห้องแอร์ได้อ่ะ
ใช่ ใช่ ใส่ในห้องแอร์ได้เดินห้างได้เลย หรือว่าเดินทางต่างจังหวัดไกลๆก็ใส่แบบนั่งรถ ตากแอร์
เออ อู้โปโล
เก๋ๆ โปโร ลาฟลอเรน
ลูกค้าชอบคิดว่าแบบ
เฮ้ยงานไหมพรม
ราคาเนี้ยคือเป็นงานหางงานแบบไม่ดีแน่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยลูกค้าลองดูงานได้นะ ไม่มีหางลูกค้า อันนี้คือเป็นงานหัวกลางหางคะเลยในราคานี้
Is boy
กล้าขายราคานี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเหมามาเยอะโรงงานก็เลยทำราคาได้นะคะ
อ่า ใช
ลูกค้าเนี่ยก็มาปล่อยลูกค้ากำไรสี่สาห้าร้อยอะไรเงี้ย
่
ลูกค้าก็เอาแล้วนะคะ ซื้อไปเถอะรุ่นนี้ ถูกจริง
ใช่ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ เวลาที่เห็นแอดมินโกดังเราเซลล์อะลูกค้าชอบคิดว่าเอางานแบบไม่ดีมาให้หรือเปล่า งานหางหรือเปล่า ลูกค้าขาเซลล์นะก็คืองานยกกระสอบปกติทั่วไปมันคือราคาปกติที่เราขายกัน
ยูนิ
ทุกครั้งเนี่ยลูกค้าเราไม่ได้มานั่งแบบมานั่งแยกอัดก้อนให้ลูกค้าใหม่นะ เพราะเราไม่มีไม่มีเครื่องอัดก้อนทำไม่ได้แอดมินก็ไม่มีเวลาด้วยทุกวันนี้ตอบแชทไม่ทันลูกค้าก็ดุกันแล้วเนาะเราก็เลยบอกตรงๆเลยว่างานเซลล์ก็คือเซลล์จริงๆลูกค้าเราไม่ได้ยัดไส้อะไรทั้งนั้นนะงานปกติเลยลูกค้าซื้อราคาเต็มลูกค้าก็ได้ก้อนนี้ ลูกค้าซื้อราคาเซลล์ลูกค้าก็ได้ก้อนนี้คืองานปกติค่ะไม่ต้องกลัวนะ
ใช่แล้ว
บอกเลย เพราะว่าลูกค้าชอบตกใจ ต้องบอกว่าแอดมินก็ตกใจเวลาบอสให้ราคามานะ
เออ นี่แอดมิน
บอสเราเป็นคนใจกว้าง
ลูกค้าถามว่ามีสเวตเตอร์ hood เด็กไหมเนี่ย ไปคัดได้นะ
เนี่ยเออไปคัด
เยอะนะ
hood เด็กได้
ไปคัด hood เด็กขายได้เลย
สเวตเตอร์ hood เด็กมีออกให้คัดได้สเวตเตอร์คอกลมมีออกใน Converse มาอีกแล้ว
ซื้อไปสักสามลูกไปคัด hood อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ซื้อไปคัดได้เลยนะลูกค้า แยกเลย จริง ๆ อ่ะ งานเนี้ยมันแยกได้นะสเวตเตอร์ hood สเวตเตอร์คอกลมเนาะแล้วก็พวกงาน fleece อะไรอย่างเงี้ย
คอกลม เนี่ย เนี่ย hood อีกแล้ว
มีออกเห็นปะสวยอ่ะ ออกหลายตัวแล้วนะ และอีกอย่างนะที่เขาได้เปรียบอ่ะ พวกงาน hood กับสเวตเตอร์เด็กอ่ะ มันได้เปรียบตรงที่สีสันออกดีนะ
ใช่
สีสันออกดีนะลูกค้า น่ารักมาก นี่แล้วสีม่วงตัวนี้ แต่งโบเกลียดการห่อลิ้นโบเนี่ยอาดิดาสมาต่อ
นี่ก็เป็นหมวดคอกลม
ใช่สเวตเตอร์คอกลม
ได้
แยกได้หลายประเภท
ได้ แยกเลย
นะ แค่ราคาพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลูกค้าค่ะ เอาไปทำแยกประเภทได้นะอีฟอยเนี่ยเห็นไหมแบรนด์มีให้ลุ้นตลอดเลย
อีสบอย หุยอันนี้เท่อะน่ารักอะ
อย่างเงี้ยเบสบอล
ใช่ เป็น feel แบบแจ็คเก็ตเบสบอล มันหยุดมันหยุดไม่ได้
เบสบอล
หยุดที่จะทำแบบนี้ไม่ได้
เบสบอล เบสบอล
มันจะเป็นงานแจ็คเก็ตเบสบอลนะคะ นี่เสื้อกั๊กแยกหมวดหมู่ได้เลยเหมือนที่บอกลูกค้าตัวนี้คือแยกได้เยอะมาก เอาไปแยกหรือว่า เอาไปขายรวมก็ได้ลูกค้าถ้าใครแบบไม่สะดวกแยกนะ ลูกค้าแขวนแขวนแขวนไปเลย ขายราคาดีๆนะบอกเลยลูกค้าลุมเต็มนะร้านงานเด็กแบบนี้นะ
บางคนเขาเอาไปแยกแล้วลูกค้าก็แคปร้านคนนู้นอะมาถามว่ามีแบบนี้ล้วนไหม
ใช่ ใช่
เราก็ไม่มีไง เราก็ได้แต่บอกว่าเนี่ยเอาไปคัดเถอะก็ไปคัดเอา
ใช่ใช่เหมือนที่แอนแนนบอกนะว่าลูกค้าบางคนอาจจะไปแบบไปแคปแบบที่เขาเป็นแบบงานล้วนมา ลูกค้าก็จะถามว่าของเราอ่ะมีไหมอันนั้นอ่ะคือเขาแยกแล้วนะลูกค้า
เขาแยก
ลูกค้าแคปมาก็ถามว่าเรามีแบบนี้ล้วนไหมจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ลูกค้าเขาก็ซื้อแบบยกก้อนเราเนี่ยแหละ ไปสามลูกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปแยกมันถึงได้ดูเป็นแบบงานนั้นล้วนนะคะ ลูกค้าขาแต่จริงๆแล้วก็คืองานมันก็ปนกันมาแบบนี้แหละ อุ๊ย
ใช่
น่ารักมาก สีม่วงตัวนี้ป้ายห้อยค่ะ ม่วงพาสเทลบุกขนด้านในอุ้ยไอ้เต้าขนนุ่ม
ขนนุ่มมาก
เออ
ขนนุ่ม
ไอ้เต้าขนนุ่ม น่ารักอะ บอกเลย นะคะลูกค้าขาร้อยกิโลห้าร้อยกว่าตัว บอกเลยห้าร้อยกว่าตัวราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นหาได้ที่ไหนแล้วลูกค้าขา Adidas มาตัวนี้เป็นแบบว่าผ้าร่มเนาะผ้าร่มกันหนาวเหรอ
บิ๊กโลใช่
big logo มาเลยจริง ๆอะ Converse จริง ๆ ลูกค้าเข้าช็อปไปอะลูกค้าได้ตัวเดียวเองนะ
เป็นพันแล้วเออ
ราคาเนี้ย เนี่ยบางตัวเนี่ยลูกค้าเข้าช็อปไปเนี่ยพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยเผลอๆบางตัวลูกค้าเข้าช็อปไปแพงกว่ากระสอบนี้อีกนะ ได้ตัวหนึ่งเนี่ย
กระสอบนี้สวยนะเนี่ย
ใช่ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรเยอะไม่ได้ ต้องบอกอย่างนี้ อย่าคิดเยอะ ราคานี้ใช่
ยังไงก็ไปใช่ ไปแน่นอน เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ย
ของมาเวล
มาเวล
เป็นงานดูคนน่ะ
เนี่ย สวยมาก สวยมากวิแล้วเป็นสีแบบโทนแบบมินิมอล
ตัดกันเนาะ
เออ น่ารักอ่ะ เลิศนะ ปกติมาเวลชอบทำสีแป่นๆนะทำสีแบบนี้โอเคเลย
ฟีดค่ะ
ฟรีดของ Uniqlo โหจำนวนยังแบบ นี่ อันนี้มาอีกแล้วงานชุดหมี Baby Gap สวยมาก รีวิวยังว่างนะคะ ลูกค้าขารีวิวยังว่างนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครอยากได้รีวิว F รีวิวเลย แต่ว่ากระสอบรีวิวตัวนี้จะไม่ได้มีส่วนลดเพิ่ม สามร้อย แล้วนะลูกค้า ถ้าลดอีกอะตาแหกเลย พันเก้าร้อย แล้วลูกค้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะ ลดไม่ได้แล้วนะตัวนี้ราคานี้เลยนะ ใครอยากได้รีวิว ซี เอฟ รีวิวมาได้เลย สวยมาก เออเลิศเออปัง จำนวนเยอะงานสวยนี่มีแบบแต่งแขนสองสี เท่ๆคะแบบไปเลยนะลูกค้า อุ้ยอันนี้เป็นกางเกงฟรีดแล้วก็พี่อ่อนละมุนรับกระสอบรีวิวจ้า
พี่อ่อนเอฟรัวมากนะช่วง
รัวมากเลยนะช่วงนี้
มีแต่ของสวย
ใช่ช่วงนี้พี่อ่อนละมุนเอฟรัวนะ วันนั้นเล่นไปวันหนึ่งสามสี่กระสอบ ถึงก็ต้องบอกขอพัก พอบ่ายแอดมินมาเปิดบอกว่าแอดมินมายั่วอีกแล้วเหรอ
ๆแล้วก็เอฟด้วย
แล้วก็ F อีกแล้ว อดใจไม่ไหวใช่ไหม พี่อ่อนละมุนแคปได้เลยนะคะ แคปได้เลย งานโปรราคาดีแบบนี้ลูกค้าค่ะ คือจริงๆอ่ะงานผ้าถ้าลูกค้าแบบอยากขายจริงๆอยากได้อะไรที่แบบทำทำกำไรได้อ่ะลูกค้ายังไม่ต้องคิดอะไรเยอะได้ราคาโปรถูกๆอ่ะเอาไปขายยังไงลูกค้าก็ได้กำไรเนี่ยลีลาคุมะมา ขายยังไงก็ได้กำไร ต้นทุนมาแบบนี้แล้ว
ป้ายดิสนีย์ปรินเซส
Disney Princess ไอ้ zebra <laughs> อยากเป็นคนอินเตอร์
ซีบรา
zebra โอเค พี่อ่อนละมุนดันหนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว ปังมาก เก็บแรงไว้ F พรุ่งนี้ต่อ <laughs> บอกพี่อ่อนละมุน เก็บแรงไว้ F พรุ่งนี้ต่อ เดี๋ยวมีเปิดรีวิวต่อบอกเลยพรุ่งนี้นะ แต่ยังไม่รู้นะงานอะไร รอรอดูกันอีกที ยังไม่ได้ list รายการ Uniqlo มาอีกค่ะ แล้วก็งาน Gap ค่ะ Gap สวยมาก ตัวนี้สีส้ม
ตอนนี้สินค้าพร้อมส่งเนาะพี
ใช่ตอนนี้สินค้ายังมีนะ
ใครจะสั่งไปส่ง
พร้อมส่ง ใครอยากได้ เด้งมาเลย
เอลเด้งมาเลย
<laughs> เด้งมาเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้นะลูกค้าค่ะ โกยด้านล่างมาได้เลยน้องวิ
ได้เลย
โกยโกยมางานเยอะมากเว้ยไอ้เต้าหนูอ่ะไอ้ไอ้ baby ไอ้เต้า baby
เยอะมากเลย
โอ้โห เยอะมากเลยลูกค้าดูจำนวนนะ ให้แอดวิโกยหน่อย เพราะว่าจำนวนมันเยอะมาก ไม่สามารถแบบโชว์ทุกตัวได้นะ ปวดแขนเลย นี่ดันลอบจำนวนประมาณ ห้าร้อย บวกลบตัวค่ะพี่ขา
พี่นะ
ห้าร้อย บวกลบตัวโดยประมาณอู้ต้นทุนคือไม่อยากจะพูด
พี่นา
ฉันยังไม่ได้คำนวณเลยนี่นางานนี้อยากคำนวณอะราคามันถูก
สิบบาทหรือเปล่า
อุ้ยแรงมาก
ห้าบาท
ต้นทุนสามบาท
สามสี่บาท
ตีเป็นสี่ห้าบาทน่ะลูกค้า
เออ
เอาไปสิ งานเด็กต้นทุนสี่บาท
สี่บาท
สี่บาทค่ะโอ้ยเท่มาก
ได้งานแบรนด์จุกๆอย่างเงี้ย Uniqlo จี ยู พี นะดูป้ายดิสนีย์มหาศาลเยอะแยะมากมาย
ใช่ ต้นทุนแค่สี่บาทเท่านั้นนะลูกค้า
จะพูดอะไรล่ะ เออ
หรือตีตำหนิออกไปรวมกับค่าส่งแล้วตีไปสักห้าบาทต่อตัวลูกค้าห้าบาทต่อตัวนะ จัดไปเลย แนวกีฬาเด็กมีโปรบ้างไหมเหมือนมีอยู่นะ
มีมี
หนึ่งห้าสองเอ้ยรหัสอะไรนะ เหมือนมีโปรอยู่อะพี่ลองทักแชทหลังบ้านได้เลยนะ เดี๋ยวไว้แอดมินเช็คแล้วก็ส่งรีวิวให้แล้วกันเนาะเพราะว่าเหมือนมันมีอยู่งานกีฬาเด็กอะจำรหัสไม่ได้ว่าเป็นของรหัสไหน พี่ออละมุนสอบถามในแชทไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวรอให้แอดมินเช็คให้ มอนโจโจมาจ้า นี่ สวยด้วยได้งานแพงไปอีกแล้วเนี่ยงานแพงไปอีกแล้ว Baby Bear โอ้จำนวนเยอะจริงนะคะ ลูกค้าขาตัวเล็กตัวน้อยก็คือมีออกให้ลุ้นไปเลย มีตั้งแต่แบบว่าเด็กศูนย์ขวบเนาะจนถึงแบบสิบสอง สิบสามขวบก็มีออกให้ลุ้นกันไปเลยนะ งานชุดแบบ romper ชุดหมีสเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์ hood อย่างนี้ งาน fleece งานบุคคล ว้าว มิกกี้เฮาส์มาจ้า เออ
อันนี้มิชิโกะลอนดอน
มิชิโกะลอนดอนต่อจ้า เห็นไหมลูกค้าบอกแล้วว่าข้อดีของการเปิดงานเด็กมันแบบนี้นี่เอง งานแบรนด์ออกเยอะ งานลิขสิทธิ์ออกเยอะน่ารักมาก แล้วก็แบบคือจำนวนเยอะนะ ลูกค้าสีสันก็ออกดีนะ งานเด็กเขาจะเน้นแบบโทนสีสันกันอยู่แล้วเนาะ
ไปไหนแล้วเก็บกระต่าย
ใครอยากได้นะลูกค้ารีบไปจัดเลยนะ โปรโมชั่นถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น เดือนมิถุนายนเท่านั้นราคาโปร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าขาอ่ะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตฝากงานไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคะ ลูกค้าขาปิดไปด้วยตัวนี้เลย Baby Doll ของโจโจนันดัก <laughs> เอฟ เจ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครอยากได้ไปจัดเลยโปรถึงสิ้นเดือนนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ